จะเอ จะเอาอะไรลูก หืม กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม พูดสิ พูดสิคะ พูดเป็นเปล่า พูดเป็นหรือเปล่า สิ่งที่เขาปรารถนาอยู่ในมือคุณแม่นี่ค่ะ <laughs> แต่ละคน แต่ละคนมันจริงๆเลย นู่นอีกคนนึง นี่อีกคนนึง <laughs> มันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงคะ อาการเป็นยังไงคะ เอาเอาเอา หืม ไหนพูดดีๆ พูดดีๆ แม่คะ ขอกินนมหน่อย พูดดีๆสิคะ แม่คะ <laughs> เอา <laughs> ทำไมต้องเกลียวกันคะ โอ้ ที่นอนแม่จะขาดหมดแล้วลูกพี่โม ที่นอนคุณแม่ขาดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะลูกสองคนนี่แหละ เอา ทำไมอ่ะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้น เอา <laughs> เอาเดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กิน ทำตัวให้น่ารักก่อน ทำตัวน่ารักน่ารักก่อน ทำตัวน่ารักน่ารัก บ้องแบ้วบ้องแบ้ว อ่ะบ้องแบ้วบ้องแบ้ว อ่ะบ้องแบ้วบ้องแบ้ว เป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆบ้านนี้เป็นอย่างนี้นะ อ่ะพี่โมมาเอาลูกมา ให้พี่โมก่อนลูก พี่โมก่อน โอ้ยพี่โมไม่ต้องขึ้นมา <laughs> สรุป สรุปบีกินหมด เดี๋ยวแม่เอาให้พี่โมก่อนนะ <laughs> มันจริงๆเลย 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 ลงไปละ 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 คอยค่ะ คอย คอยนะคะ คอยก่อนนะ คอยก่อนนะ